ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นไก่เนาะค่ะ เป็นไก่ผูตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของลุงอ้วนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่ออ้วน
ค่ะสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่ๆค่ะ ฝันคืนนี้เนาะ
เออฝันขึ้นละ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงอ้วนค่ะ ฝันว่าจังไรลุง
ฝันว่าคือยังไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานกับหมู่อยู่ ใจวุ่นนี่ครับ คือยังสิขับรถไปโค้หรือนำเขา บัดนี้ ไปบัดคือยังอยู่เดินโรงเรียน บ้านบุญ
ค่ะ
บัดนี้ คือยังเดินโรงเรียนไป หมอนั่นคือยังเขาบักย่าบ่คือยังไงนี่แหละลืมลืมซื้อซุปนี่ ซุปเห็นกันนี่
ค่ะ
ยังแม่นบักใดจังว่าว่าคิดอยู่กับบ่ออกว่าตาหีคนรู้จักกับเขาหั่นล่ะ เขาบัด เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่มีไก่ตีมานำสองตัวเจ็ดขางามงาม เจ็ดขาหลังมันนี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเลี้ยงกันไล่ซ้ายโอ้มันหามาใส่บ่นี่ว่า มันจังไดกูสิได้น้ำมันน้องว่าซั่นหาทางสิอ้อยเอาน้ำมันอยู่ว่าเอาไป
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ มันก็ลูบน้ำไก่ตัวหนึงอยู่ ตัวหนึงอะบัดจุ่มน้ำมาซื่อๆ จุ่มน้ำแล้วบัด ไปขังไว้ซื่อๆก็เรียกว่าห้วยว่าซั่น บักด่างนี่มาให้ซาว่าซั่น โอ้วันว่าสิเรียกออกตีกันว่าซั่น ยอดวิซ่าได้นี่บักยอดวิซ่าว่าซั่น
ค่ะ
ห้วยว่า มันยอดวิซ่ามันแนวใดน้อว่าบ่เห็นหัวมันดอกว่าซั่น
อืม ค่ะ
ก็ไป มันก็คือยังอยู่เดินโรงเรียนแล้วก็เวียนอยู่ซุ่มไก่มันก็ขังไว้หุ่น <coughs> บัดนี้เอ้ยก็พ่อน ก็แม่ตู้ยา ต้มในบักทั่ว ต้มเฮ็ดหวานน่ะคือยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไปวัดมานี่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดหวานมาไปวัดมาแล้วเหลืออยู่ว่าซั่นสดมันเหลืออยู่ถ้วยเขาอะนะ
ค่ะ
ก็ได้สดกินห้วยเบิดละบ่ว่าซั่นอยู่หม้อพุ่นว่าซั่น ก็ไปหม้อก็ตักใต้เอาได้บักทั่วมา มาก็มานั่งกินส้มไก่อยู่หั่นแหล้ว จังไดกูสิหาทางแล้วใดเอาไก่หมอนี่วะ จังไดกูสิได้ไก่บักยอดวิซ่านี่เนาะวะ
ค่ะ
ก็เวียนอยู่หั่นล่ะ เวียนอยู่หั่น กับกินตำต้มบักทั่วแล้วก็เลยเอาถ้วยไปไว้ <coughs> เอาถ้วยไปไว้แล้ว มันจังไหนบุนี่หมาเห่าอยู่นี่บัดนี้แล้วสะดุดขึ้นเลย
อืม
หมาเห่ากับหูเมื่อเลยเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คือหมาเห่าพวกกรีดยางบ่คือจังไดก็บ่จัก
อืม
ก็เลยสะดุดขึ้นมา สะดุดขึ้นมาก็ได้ตาไฟก็เข้าป่าเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
คันแม่นเลขคันคิดใส่แล้วคิดใส่ หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
เออ ตีไว้เลยคิดไปนำทางกรีดยางก็คิดอยู่ตลอด
หกเก้าสอง
หกนี่ลุงเอามาจะจะ
หกผู้ชาย
หกผู้ชาย
บักเลี้ยงไก่นั่นแหละ
ค่ะ
เก้านี่ไก่นี่ล่ะฝันยามใดบ่พลาดืเก้า
อ มเก่า
เออ
เป็นไก่
ไก่สองตัว
ค่ะ
เป็นไก่ผู้เด้เนาะ
เออไก่ผู้
เพิ่นตั้งชื่อว่าจั่งใดก็ไก่เพิ่น
ยอดวิซ่าว่าซั่น
ยอดวิชา
เออ
อ๋อ ค่ะ เพิ่น
หกเก้าสองเจ็ดเก้าสองนี่ล่ะตัดเล่นเอา
ค่ะ
คันมันขึ้นก็สิขึ้นเป็นเจ็ดเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หกเก้าสองเจ็ดเก้าสองเนาะ
เออ
เพิ่นสิเอาไปตีบ่คะลุงไก่
เขาเลี้ยงไก่ไก่สิไปตี มันขังอยู่ซุม
แล้วว่า
อืม
แต่อีกจังนึงมันคือยังอยู่พุ่นเดินโรงเรียนบ้านพุ่น
ค่ะ
ค่ะ
บ้านแต่เขาโรงเรียนอยู่พุ่น
บ้านเก่าเนาะ
เออบ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> เรียกว่าคิดอยู่ผู้เดียว ไปกรีดยางก็คิดไปโอ้สิตีเป็นตัวนั่นตัวนี้ว่า มัน มานี่ข้องนี่มันก็คิดใส่ฝันคอนั่นคอนี่ มาใส่กัน
ค่ะ
ค่ะ
เออมันเป็นนั่นเป็นนี่ก็คิดเลย ว่าหกเก้าสองเจ็ดเก้าสองย่างไปได้
ค่ะหกเก้าสองเจ็ดเก้าสองเนาะ
เออ ก็ไก่สองตัวเด้
ค่ะ แต่ว่าสำคัญลุงอ้วนกับ ฝัน ตีบ่เป็นเนาะลุงเนาะ
เออดาดหน้าดาดหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคันฝันยามใดคุณลุงเพิ่นแปล ก็ คิดว่าบ่ขาดเนาะ
เออก็
คันแปล
ค่ะ
คิดว่า
ฝันเห็นไก่นี่
เก้านี่เป็นหลักแท้ๆละเก้านี่
ค่ะ
คิดว่าอดต้นเลยล่ะไก่โอ้งามหลายไก่ตัวนี้
เพราะว่าเป็นไก่ตีเนาะ
สองตัว เออ
ไก่ตีของเพิ่น
มีแต่ตัวงาม
เออได้มีไก่ลูกตัวเดียวคนละมันมีไก่สองตัว
ค่ะ
ขังลูบน้ำลูบในอยู่
ปรากฏว่าอยู่โรงเรียนบ่ค่ะ
คิดว่า เออคือยังอยู่โรงเรียนบ้าน
ๆเอาไก่ลูกน้ำเบิดสุโตบ่ลุงบ่
รูปมันกำลังรูปตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันจุ่มไว้ใส่เอาจุ่มใส่งุ้มไว้แล้ว
ไก่จุ่มน้ำ
แล้วแล้ว เออมันใส่น้ำแล้วไปตะขังจุ่มแล้วอีกตัวหนึ่งกำลังเฮ็ดกำลังเสร็จ
น้ำสิบ่เป็นหนึ่งบ่ลุง
บ่บ่นั่นหรอกบ่นั่นหรอก ฮึก็บ่แน่หรอวะ
เก้าหนึ่งบ่
เออเก้าหนึ่งเก้าสอง
ค่ะกันลงเนาะ
ก็กันไว้ก็ดีคือกัน
เออกันไว้ก็ดีคือกัน
ค่ะ เนาะ
แต่ข่อยมั่นใจคือเก้านี่ละ
ค่ะกันไว้ก็ดี
ค่ะ
เออ
เก่านี่มาแน่บ่ลุงบ่
เออเพราะเจ็ดขามันงามยังติดตาอยู่นี่มันสิเป็นเจ็ดบ่คือเป็นหกเท่านั้นล่ะบัด
อืม
ค่ะ
เจ็ดเก้าหกสองหกเก้าสองไว้จังซี่บ่
ค่ะ ก็แล้วแต่ลุงเพิ่นแปลให้เนาะ
เออ
ค่ะค่ะ
นี่ละคือว่าบ่พลาดอะ
เก้าหกสองเจ็ดเก้าสองกับเก้าหนึ่งบ่ลุง
เออ เออเก้าหนึ่งกันไว้ละกันว่ากัน
อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันเนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่ออ้วนเนาะค่ะ ค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นไก่เนาะค่ะ แต่ว่าไก่ก็มีแต่ตัวงามๆเพิ่นว่าเนาะค่ะกะเพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็หกเก้าสอง หกเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง เก้าหนึ่งนี่เพิ่นกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกันเก้าหนึ่งค่ะ วันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำด้วยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของพ่ออ้วนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ